พระพุทธศาสนาได้วางรากฐานอันมั่นคงสำหรับชีวิตครอบครัวที่เปี่ยมด้วยความสุข ความเจริญ และความก้าวหน้าไว้อย่างละเอียดลึกซึ้ง โดยมิได้จำกัดอยู่เพียงแค่การปฏิบัติธรรมส่วนบุคคลเท่านั้น หากแต่ยังให้ความสำคัญกับการสร้างสรรค์สัมพันธภาพอันดีงามภายในครอบครัว อันเป็นรากฐานสำคัญของสังคมและประเทศชาติ หัวใจสำคัญของคำสอนที่เกี่ยวกับครอบครัวในพระพุทธศาสนาคือ ฆราวาสธรรม ซึ่งเป็นหลักปฏิบัติสำหรับผู้ครองเรือน อันประกอบด้วยธรรมะหลายประการ ที่ส่งเสริมความรัก ความเข้าใจ ความผาสุก และความเจริญรุ่งเรืองร่วมกัน ธรรมะเหล่านี้มิได้เป็นเพียงแค่ข้อปฏิบัติที่ท่องจำ หากแต่เป็นวิถีชีวิตที่หากน้อมนำมาประพฤติปฏิบัติแล้ว ย่อมนำมาซึ่งความสงบร่มเย็น และความก้าวหน้าอย่างยั่งยืน ทั้งในระดับบุคคลและครอบครัว การสร้างฐานรากแห่งความเข้าใจ และความรัก ปฏิปทาของคู่ชีวิต ความสัมพันธ์อันดีงามระหว่างสามีภรรยา ถือเป็นเสาหลักของครอบครัว พระพุทธองค์ทรงเน้นย้ำถึงความสำคัญของการปฏิบัติต่อกันด้วยความรัก ความซื่อสัตย์ และความเข้าใจ ซึ่งสะท้อนให้เห็นในทิศหก โดยเฉพาะทิศเบื้องหน้า ปุรัตถิมทิศ ที่หมายถึงสามีภรรยา มีหลักปฏิบัติที่ทรงสอนไว้ดังนี้ สามีพึงปฏิบัติต่อภรรยาห้าประการ ยกย่องนับถือว่าเป็นภรรยา ให้เกียรติซึ่งกันและกัน ไม่ดูหมิ่นเหยียดหยาม ไม่ใช้คำพูดที่ดูถูก ไม่ดูหมิ่น เคารพในศักดิ์ศรีของกันและกัน ไม่ใช้อำนาจกดขี่ ไม่ประพฤตินอกใจ ซื่อสัตย์ต่อกันทั้งกายและใจ เป็นรากฐานของความไว้วางใจ มอบให้เป็นใหญ่ในบ้าน ให้ภรรยามีบทบาทในการดูแลจัดการภายในบ้าน ซึ่งเป็นการแสดงออกถึงความไว้วางใจ และมอบความรับผิดชอบ ให้เครื่องแต่งตัว ดูแลเอาใจใส่ในความเป็นอยู่และความสุขของภรรยา รวมถึงการให้สิ่งของที่มีความจำเป็น หรือที่ชื่นชอบตามสมควร ภรรยาพึงปฏิบัติต่อสามีห้าประการ จัดกิจการงานดี ดูแลจัดการเรื่องราวในบ้านให้เรียบร้อย เป็นระเบียบไม่ปล่อยปละละเลย สงเคราะห์คนข้างเคียงของสามีดี ต้อนรับขับสู้ญาติมิตรของสามีด้วยดี แสดงถึงความมีน้ำใจและความเมตตา ไม่ประพฤตินอกใจ ซื่อสัตย์ต่อกันทั้งกายและใจ เช่นเดียวกับสามี รักษาทรัพย์สินที่สามีหามาได้ ไม่พึงฟุ่มเฟือย ไม่ผันทรัพย์ ขยันไม่เกียจคร้านในกิจการทั้งปวง มีความกระตือรือร้นในการทำงานบ้าน และกิจการอื่น ๆ ที่รับผิดชอบ เมื่อคู่ชีวิตปฏิบัติต่อกันด้วยหลักธรรมเหล่านี้ ย่อมเกิดความผูกพันที่แน่นแฟ้น ความไว้วางใจที่ยั่งยืน และความสุขสงบภายในครอบครัว อันเป็นรากฐานสำคัญของการพัฒนาไปสู่ ความเจริญก้าวหน้า บทบาทของพ่อแม่และลูก การสร้างเสริมคุณธรรมและความดีงาม นอกจากคู่ชีวิตแล้ว ความสัมพันธ์ระหว่างพ่อแม่ลูกก็เป็นส่วนสำคัญที่พระพุทธศาสนาให้ความสำคัญอย่างยิ่งยิ่ง พ่อแม่คือผู้ให้กำเนิด ผู้เลี้ยงดูและผู้ประสิทธิ์ประสาทวิชาความรู้ให้แก่ลูก ในขณะที่ลูกคือผู้สืบทอดวงตระกูล และเป็นความหวังของอนาคต พ่อแม่พึงปฏิบัติต่อลูกห้าประการ ห้ามไม่ให้ทำชั่ว อบรมสั่งสอนลูกให้รู้จักผิดชอบชั่วดี ไม่ให้ประพฤติในสิ่งที่เป็นบาปอกุศล ตั้งอยู่ในความดี ชี้ทางให้ลูกประพฤติในสิ่งที่ดีงาม ตั้งมั่นในคุณธรรม ให้การศึกษาศิลปวิทยา ส่งเสริมให้ลูกได้รับการศึกษาเล่าเรียน มีวิชาความรู้ติดตัว เพื่อใช้ประกอบอาชีพและดำรงชีวิต ให้มีคู่ครองที่สมควร เมื่อลูกถึงวัยอันควรแล้ว พ่อแม่พึงหาคู่ครองที่เหมาะสม เพื่อสร้างครอบครัวที่มั่นคง มอบทรัพย์มรดกให้ในเวลาอันควร เมื่อลูกเติบโตและมีความสามารถในการดูแลตนเองแล้ว พ่อแม่พึงมอบทรัพย์มรดกให้ เพื่อใช้ในการสร้างฐานะและดำรงชีวิต ลูกพึงปฏิบัติต่อพ่อแม่ห้าประการ เลี้ยงดูท่านเมื่อท่านแก่เฒ่า ดูแลปรนนิบัติท่านเมื่อท่านชรา ไม่ทอดทิ้ง ทำงานแทนท่าน ช่วยเหลือพ่อแม่ในการทำงาน แบ่งเบาภาระ รักษาทรัพย์สมบัติของวงตระกูล ดูแลรักษาทรัพย์สินที่พ่อแม่มอบให้ ไม่ให้เสียหายหรือหมดไป ประพฤติตนให้สมควรแก่ความเป็นทายาท สร้างความดีงาม ไม่ประพฤติในทางที่เสื่อมเสีย เพื่อรักษาเกียรติของวงตระกูล ทำบุญอุทิศให้เมื่อท่านล่วงลับไปแล้ว เมื่อพ่อแม่เสียชีวิตไปแล้ว ก็พึงทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้ เพื่อแสดงความกตัญญู เมื่อพ่อแม่และลูกต่างฝ่ายต่างทำหน้าที่ของตนอย่างสมบูรณ์ ย่อมเกิดความรักความผูกพัน ความเข้าใจและความปรารถนาดีต่อกัน เป็นการสร้างเสริมให้ครอบครัวเป็นสถาบันที่อบอุ่น และเป็นแหล่งบ่มเพาะคุณธรรมให้แก่สมาชิกทุกคน ธรรมะเพื่อความเจริญก้าวหน้าของครอบครัว หลักปฏิบัตินำทางสู่ความสำเร็จ นอกจากการปฏิบัติต่อกันในฐานะสมาชิกครอบครัวแล้ว พระพุทธศาสนายังมีหลักธรรมหลายประการที่ส่งเสริมให้ครอบครัวมีความเจริญก้าวหน้าในทุกๆด้าน ทั้งด้านวัตถุและจิตใจ ทิฏฐิธรรมิกทประโยชน์สี่เป็นหลักธรรมที่เน้นประโยชน์ในชาตินี้ ซึ่งมีความสำคัญต่อความเจริญรุ่งเรืองของครอบครัว ประกอบด้วย อุฏฐานสัมปทา ถึงพร้อมด้วยความหมั่น มีความขยันหมั่นเพียรในการประกอบอาชีพการงาน ไม่เกียจคร้าน อารักขสัมปทา ถึงพร้อมด้วยการรักษา รู้จักเก็บรักษาทรัพย์สินที่หามาได้ ไม่ให้สูญหายหรือถูกทำลาย กัลยาณมิตรตา คบคนดี มีคุณธรรม ไม่คบคนพาลที่จะนำพาไปสู่ความเสื่อมเสีย สมชีวิตา เลี้ยงชีวิตตามสมควรแก่กำลังทรัพย์ ไม่ฟุ่มเฟือยเกินฐานะ และไม่ตระหนี่ถี่เหนียวเกินไป เมื่อครอบครัวปฏิบัติตามหลักธรรมเหล่านี้ ย่อมมีความมั่นคงทางการเงิน มีทรัพย์สินเพียงพอในการเลี้ยงชีพ และมีมิตรที่ดีคอยเกื้อหนุน ทำให้ชีวิตมีความสุข ความเจริญ โลกธรรมแปดเป็นสภาวะที่ทุกคนในโลกต้องประสบพบเจอ ไม่ว่าจะเป็นลาภ ยศ สรรเสริญ สุข และความเสื่อมลาภ เสื่อมยศ นินทา ทุกข์ พระพุทธองค์ทรงสอนให้เข้าใจและยอมรับในสภาวะเหล่านี้ ไม่ยึดติดในสิ่งที่มาแล้วก็ไป และไม่ท้อแท้เมื่อต้องเผชิญกับความทุกข์ การเข้าใจโลกธรรมจะช่วยให้สมาชิกครอบครัวมีสติ ไม่หวั่นไหวต่อสิ่งกระทบต่างๆ และสามารถดำรงชีวิตอยู่ได้อย่างมั่นคง สังคหวัตถุสี่ทำเครื่องยึดเหนี่ยวน้ำใจ เป็นหลักธรรมที่ช่วยสร้างความสมัครสมานสามัคคี และความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันในครอบครัว อันเป็นหัวใจสำคัญของความเจริญก้าวหน้า ประกอบด้วย ทาน การให้ รู้จักแบ่งปันเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ทั้งวัตถุสิ่งของและความรู้แก่สมาชิกในครอบครัวและผู้อื่น ปิยวาจา วาจาอันเป็นที่รัก พูดจาไพเราะ อ่อนหวาน สร้างสรรค์ ไม่พูดหยาบคาย หรือคำที่ก่อให้เกิดความร้าวฉาน อัตถจริยา ประพฤติประโยชน์ ทำตนให้เป็นประโยชน์ต่อผู้อื่น ช่วยเหลือเกื้อกูลกันและกัน สมานัตตา ความเป็นผู้มีตนเสมอ วางตนเสมอต้นเสมอปลาย ไม่ถือตัว ไม่เย่หยิ่ง รู้จักถ่อมตน เมื่อสมาชิกในครอบครัวปฏิบัติตามสังคหวัตถุสี่ย่อมเกิดความรัก ความสามัคคี ความปรารถนาดีต่อกัน เป็นพลังขับเคลื่อนให้ครอบครัวก้าวหน้าไปพร้อมๆกัน พรหมวิหารสี่ทำเครื่องอยู่ของพรหม เป็นหลักธรรมที่ส่งเสริมการมีเมตตาจิตต่อกัน อันเป็นรากฐานของความสุขสงบในครอบครัว ประกอบด้วย เมตตา ความปรารถนาให้ผู้อื่นมีความสุข ปรารถนาดีต่อกัน อยากให้ทุกคนมีความสุขความเจริญ กรุณา ความสงสารอยากให้ผู้อื่นพ้นทุกข์ มีความเห็นอกเห็นใจกัน เมื่อเห็นผู้อื่นเป็นทุกข์ก็อยากช่วยให้พ้นทุกข์ มุทิตา ความพลอยยินดีเมื่อผู้อื่นได้ดี ชื่นชมยินดีเมื่อเห็นผู้อื่นประสบความสำเร็จ ไม่มีความอิจฉาริษยา อุเบกขา ความวางเฉย เป็นกลาง เมื่อเห็นว่าไม่สามารถช่วยเหลือได้ หรือเมื่อสถานการณ์นั้นเกินความสามารถ ก็วางใจเป็นกลาง ไม่ทุกข์ร้อนตาม การมีพรหมวิหารสี่ในครอบครัว จะช่วยให้สมาชิกมีความรัก ความผูกพัน ความเข้าใจและความเอื้ออาทรต่อกัน ทำให้ครอบครัวอบอุ่นและมีสุข การศึกษาและพัฒนาตนเอง กุญแจสู่ความเจริญก้าวหน้าที่ยั่งยืน พระพุทธศาสนาให้ความสำคัญกับการศึกษาและพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง ไม่ใช่เพียงแค่การศึกษาเล่าเรียนในระบบโรงเรียนเท่านั้น แต่หมายรวมถึงการเรียนรู้ตลอดชีวิต การศึกษาธรรมะ การพัฒนาปัญญา และการฝึกฝนตนเองให้เป็นคนดี มีความสามารถ ไตรสิกขา เป็นหลักปฏิบัติเพื่อพัฒนาตนเองให้สมบูรณ์ ประกอบด้วย ศีล ความประพฤติชอบ รักษาศีลห้าเป็นพื้นฐานของการมีคุณธรรม ไม่เบียดเบียนตนเองและผู้อื่น สมาธิ ความตั้งมั่นแห่งจิต ฝึกจิตให้สงบ มีสมาธิ เพื่อให้จิตใจเข้มแข็ง มีพลังในการคิดพิจารณา ปัญญา ความรู้รอบรู้จริง ศึกษาหาความรู้ พัฒนาปัญญาให้เข้าใจสิ่งต่างๆ ตามความเป็นจริง เพื่อแก้ปัญหาและนำทางชีวิต เมื่อ
จัดการทรัพย์สินและการเงิน ความเจริญก้าวหน้าของครอบครัว ย่อมไม่สามารถแยกออกจากความมั่นคงทางเศรษฐกิจได้ พระพุทธองค์ทรงสอนหลักการบริหารจัดการทรัพย์สินและการเงินอย่างชาญฉลาด เพื่อให้ครอบครัวมีฐานะที่มั่นคง และสามารถดำรงชีวิตอยู่ได้อย่างผาสุก หลักปันส่วนทรัพย์ พระพุทธองค์ทรงแนะนำให้แบ่งทรัพย์ออกเป็นสี่ส่วน โดยใช้หนึ่งส่วนเพื่อการบริโภค ใช้สองส่วนเพื่อการลงทุนหรือประกอบอาชีพ และเก็บสำรองไว้หนึ่งส่วน เพื่อใช้ในยามจำเป็นหรือใช้หนี้ นี่คือหลักการพื้นฐานของการบริหารจัดการเงินที่ทันสมัย และสามารถนำมาปรับใช้ได้ในทุกยุคทุกสมัย มงคล สามสิบแปด ประการ เป็นหลักปฏิบัติเพื่อความเจริญและความเป็นสิริมงคลในชีวิต ครอบคลุมทั้งด้านส่วนตัว สังคม และครอบครัว มงคลหลายประการมีความเกี่ยวข้องโดยตรงกับการสร้างความเจริญก้าวหน้าของครอบครัว เช่น ไม่คบคนพาลคบบัณฑิต บูชาคนที่ควรบูชา การเลือกคบคนดี ย่อมนำพาสู่สิ่งดีงามในครอบครัว อยู่ในถิ่นที่สมควรมีบุญวาสนามาก่อน ตั้งตนไว้ชอบ การเลือกสถานที่อยู่อาศัยที่ดี มีสิ่งแวดล้อมที่เหมาะสม และการสร้างบุญกุศล ย่อมส่งเสริมความเจริญ เล่าเรียนศึกษา มีศิลปวิทยา วินัยดี พูดจาไพเราะ การใฝ่หาความรู้และมีวินัยเป็นสิ่งสำคัญในการสร้างความเจริญ สงเคราะห์บิดามารดา สงเคราะห์บุตรภรรยา การงานไม่อากูล การทำหน้าที่ของตนในฐานะสมาชิกครอบครัวให้สมบูรณ์ และการทำงานอย่างไม่ติดขัด ให้ทาน ประพฤติธรรม สงเคราะห์ญาติ ไม่มีโทษกรรม การสร้างบุญกุศล การมีศีลธรรม และการช่วยเหลือญาติพี่น้อง อดทน ว่าง่าย สนทนาธรรม มีความเพียร คุณสมบัติเหล่านี้ช่วยให้ครอบครัวมีความเข้มแข็ง และฝ่าฟันอุปสรรคได้ บทสรุป คำสอนของพระพุทธศาสนาเกี่ยวกับครอบครัวและความเจริญก้าวหน้ามิได้เป็นเพียงชุดของกฎเกณฑ์ที่ตายตัว หากแต่เป็นแนวทางปฏิบัติที่ยืดหยุ่นและลึกซึ้ง ซึ่งเน้นไปที่การสร้างเสริมคุณธรรม จริยธรรม และปัญญาให้แก่สมาชิกทุกคนในครอบครัว เมื่อทุกฝ่ายต่างทำหน้าที่ของตนด้วยความเข้าใจ ความรัก ความซื่อสัตย์ และความเมตตา มีความขยันหมั่นเพียรในการประกอบอาชีพ รู้จักบริหารจัดการทรัพย์สินอย่างชาญฉลาด และฝ่ายในการพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง ย่อมนำมาซึ่งความสุข ความสงบ ความเจริญรุ่งเรือง และความก้าวหน้าอย่างยั่งยืนทั้งในระดับครอบครัว สังคม และประเทศชาติ การน้อมนำหลักธรรมเหล่านี้มาประพฤติปฏิบัติในชีวิตประจำวัน จึงเป็นหนทางอันประเสริฐในการสร้างสรรค์ครอบครัว ให้เป็นสถาบันที่อบอุ่น มั่นคง และเป็นแหล่งบ่มเพาะคนดีมีคุณภาพ เพื่อเป็นกำลังสำคัญในการสร้างสรรค์สังคม และโลกให้น่าอยู่ยิ่งขึ้น